นะคะทุกท่านถุงทองกับถุงเงินเขาเล่นกันนะพี่กับน้องนะ เด็กชายถุงเงินเด็กชายถุงทองนะคะเนี่ยเป็นเด็กนะคะ เจ้าถุงเงินก็ตัวนอนอยู่ข้างล่างนะคะไอ้เจ้าถุงไม่ใช่เจ้าถุงทองอยู่ข้างล่างถุงเงินก็จะมีสีขาวๆนะทุกท่าน เจ้าถุงเงินจะเป็นพี่ถุงทองจะเป็นน้องนะ ถุงทองก็จะรักพี่เขามากเลย เดี๋ยวเขาเล่นกันนะคะ ผิวสวยมากเลยขนสวยมากเลยนะเป็นมันทั้งคู่เลยนะคะลายก็สวย แต่แมวลูกชายเป็นแมวหน้าบูดเด้อ <laughs> ชื่อแมวเป็นแมวอะไรนะ
แมวเปอร์เซีย
แมวเปอร์เซียนะหน้าบูดนะแต่ก็สงสารเขานะ
เป็นแมวพันธุ์
แมวพันธุ์ขนเยอะๆเนาะ
อืม
ชอบแบบนี้ดีกว่าแมวบ้านๆนะผิวนิ่ม กลัวเขาร้อนอ่ะแมวเปอร์เซียนะกลัวเขาร้อน
ใช่มันชอบอยู่ห้องเย็นๆห้องพัดลมห้องแอร์
ดูนะคะทุกท่านเจ้าถุงเงินกับเจ้าถุงทองเขาเล่นกันนะคะ ไปแล้วนะคะ วิ่งมาแล้วนะคะ นี่คือเจ้าถุงทองนะคะ ถุงเงินอยู่โน่นนะถุงเงินจะสะอาดสวยนะคะ ถุงทองก็สะอาดนะคะแต่ไม่มีสีขาวเนาะ ไปแล้วนะคะเขาเล่นกันนะคะ ก็น่ารักตามธรรมชาติของเขา นี่ค่ะเจ้าถุงทองนะคะ ถุงเงินไปไหนลูกมานี่มานี่ ดูอีกตัวนะคะ ไข่ตุ๋นนะคะดูไข่ตุ๋นนะคะทุกท่านนะ นู่นไข่ตุ๋นนั่งอยู่นู่นนะคะไข่ตุ๋นนั่งอยู่นู่นนะ นู่นเจ้าไข่ตุ๋นนะคะนู่นท้องนะไข่ตุ๋นท้องนะคะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้เรียกว่าไอ้หมิง เป็นตัวเมีย
อันนี้ก็ตัวเมียนะคะเนี่ย
ดูมันเลียหญ้าจนคางมันมีแต่น้ำลาย
อ้าวตัวเมียทำไมไอ้เจ้าขุนทองมันถึง
ตัวเมียแมวแก่แล้วตัวนี้
เนาะ แต่ทำไมเจ้าถุงทองมันจะกัดเอาตัวเมียมันก็ต้องรักสิเจ้าถุงทองเอ้ย ถุงทองถุงเงินดูถุงทองถุงเงินก็เล่นกันดีกว่า เอานะดูเขาเล่นกันนะพี่กับน้องไปแล้วนะ วันนี้จะลงคลิปแมวแมวนะทุกท่านนะโอ้ได้เยอะเลยนะวันนี้นะขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายค่ะ ถุงทองนะคะ ทุกท่านนะ ก็คิดว่าถุงเงินเป็นตัวเมียนะคะ ทุกท่านเป็นผู้หญิงนะ ก็เป็นเด็กวัยรุ่นก็วัยคะนองนะคะ อยากจะมีรักประมาณนั้นนะ พี่ชายก็ไม่ชอบนะเขาดูไม่ออกหรือไงว่าพี่เขาเป็น ตัวผู้นะก็เหมือนกับของเขานะ เจ้าถุงเงินก็ไม่ชอบนะคะรำคาญนะคะ ดูเจ้าถุงทองเขาจะแอบมองนะคะเขาจะแอบ เห็นทะเบียนรถลูกชายด้วย ก็ขายอะไรเนาะนี่เนาะ ไปรษณีย์หรือเปล่าหรือไม่ใช่
ใช่
แล้วสั่งแว่นตาเขาจะมาส่งนั่นรอแล้วรออีก นะลูกลูก พี่ก็เป็นผู้ชายนะลูกนะ เจ้าถุงเงินรำคาญเจ้าถุงทองนะคะทุกท่านนะ นี่พวกเรานั่งอยู่นี่นะเจ้าถุงทองนะถุงทองลูก ไม่อายเลยลูกนี่พี่ชายหนูนะ นะ
ฮัลโหล ฮะ เอาก็เห็นโทรมา เออ
พี่ก็เป็นผู้ชายเหมือนหนูนะลูกนะ ก็ดูด้วยสิพี่ก็เหมือนหนูทุกอย่างนะ เนาะเอาถุงเงินเนาะ งำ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 ไปแล้วนะไปแล้วนะคะ อือหือ ก็คุยกันงงงงงงง เข้าบ้านไปแล้ว เราก็เข้าบ้านมั่ง